สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้ว ก็ ขออภัยในเสียงรบกวนหน่อยเพราะว่าอัดตอนเช้านะครับ ก็จะมีเสียงนกเข้ามาบ้างเนาะ วันนี้เราจะมาพูดให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับ ความรู้เบื้องต้น ทางการประพันธ์นั่นเอง จะเป็นยังไงล่ะ มันจะเป็นหน่วยความรู้ที่หนึ่งในหนังสือเล่มนี้ครับ อ่ะเราจะอ้างอิงจากหนังสือเล่มนี้นะ อ่าเดี๋ยวดูก่อน การแต่งคำประพันธ์ม สี่ถึงม หก เอาเล่มนี้มาเป็นตัวอ้างอิงในการ ทำเนื้อหานะครับ ก็อันนี้เป็นหน่วยที่หนึ่งนะเริ่มกันเลย การที่เราจะแต่งได้เนี่ยเราก็ต้องรู้ก่อนว่า ความหมายจริงๆมันคืออะไรนะครับ ความหมายของบทร้อยกองอ้าวคำว่าร้อยกองมันคือยังไง ร้อยกองก็คือคำประพันธ์นะครับคำประพันธ์นั่นเองมันคำละคำประพันธ์ก็คือถ้อยคำ นะเป็นถ้อยคำที่เรียบเรียงให้เป็นระเบียบตามบัญญัติแห่งฉันทลักษณ์ ฉันทลักษณ์ก็คือรูปแบบที่กำหนดไว้นะครับ มาดูที่ร้อยแก้วกันต่อบ้างร้อยแก้วคือ ความเรียงความเรียงก็คือเป็นตัวหนังสือและไม่ได้ เป็น รูปแบบนะครับ หรือเป็นข้อกำหนดแบบร้อยกองและ เป็นความเรียงที่สละสลวยนะครับไพเราะ เหมาะเจาะด้วยเสียงและความหมายนะครับก็จะไล่เวลาอ่านก็จะรู้สึกว่า มันมีความคล้องจองกันนะแต่มันไม่ได้ เป็นแบบแบบร้อยกองนะครับในส่วนของร้อยแก้ว นะหลังจากที่เรารู้ความหมายแล้ว เรามาดูคุณค่าและความสำคัญของร้อยกองกันดีกว่า สองจุดหนึ่ง เขาบอกไว้ว่าคุณค่าของร้อยกองที่มีต่อผู้แต่งอันนี้เป็นผู้แต่งนะครับ นะมีอะไรกันบ้าง อย่างแรกเลย หนึ่ง เพื่อเล่าเรื่องราว เล่าเรื่องราวยังไงล่ะการที่ผู้แต่งแต่งเรื่องนั้นออกมานะครับแล้วใช้เป็นร้อยกอง ทำให้เรื่องนั้นเนี่ย หรือวรรณคดีหรือวรรณกรรมเรื่องนั้นน่ะ แม้จะมีเนื้อหาที่ซับซ้อนหรือมีตัวละครที่ยุ่งยากเยอะอย่างเช่นเรื่องรามเกียรติ์นะครับแต่ว่าด้วยการที่เราแต่งเป็นเรื่องราวและใช้บทร้อยกองจะทำให้การจำน่ะง่ายขึ้น นะ อย่างที่สองต่อมาคือแต่งเพื่อแสดงคติชีวิต ผู้แต่งหรือกวี แต่ละคนเนี่ย มีสิ่งแวดล้อมในชีวิตไม่เหมือนกันนะครับ การที่เอาคำปรัชญาแทรกลงในวรรณคดีที่ตัวเองเป็นคนแต่งเนี่ยเป็นการถ่ายทอดคุณค่าให้แก่ผู้อ่าน ยกระดับความรู้อีกขั้นหนึ่งให้แก่ผู้อ่านนะครับ ก็ถ้าจะยกตัวอย่างก็จะเป็นสุภาษิตสอนหญิงนะครับ นะ มาดูหัวข้อที่สามก็คือ ใช้เพื่อขับร้อง ขับร้องในที่นี้ก็ เพื่อความผ่อนคลาย เพื่อให้เกิดความบันเทิงนะพวกนี้ผ่อนคลาย ความบันเทิง ซึ่งลักษณะพวกนี้ครับ จะอยู่ในพวกเพลงกล่อมเด็ก เพลงยาว เพลงพื้นเมืองนี่นะครับ เพลงประจำเทศกาลในหมู่บ้าน จะเป็นคติชาวบ้านสักส่วนใหญ่นะครับ เป็นการสืบต่อรุ่นต่อรุ่นมาในกลุ่มๆนั้น นี่ก็คือเพื่อใช้การขับร้องที่ผ่อนคลายและก็บันเทิงนะครับ มาอย่างสุดท้ายของผู้แต่งกันดีกว่า แสดงความคิด ผู้แต่งเนี่ยแต่งร้อยกรองเพื่อแสดงความคิดของตัวเองออกมา แสดงความรู้สึกจินตนาการที่ตัวเองมีออกมานะครับ ให้ผู้อ่านอย่างเรานะเกิดความรู้สึกคอยตาม แล้วก็มีจินตนาการมากเพิ่มขึ้นตามที่ผู้แต่งเนี่ยต้องการให้เรารู้สึกตามตัวอักษรนะครับ ผู้แต่งนั้นก็จะต้องมีสัมผัสด้วยทางจินตนาการอย่างนี้เพื่อให้เราเห็นภาพนะครับ ใช้พัฒนาโวหารที่อยู่ในใจของกวี และเข้าใจเราได้ด้วยนะครับนะ อันนี้ก็คือจะเป็นเพื่อแสดงความคิดอย่างต่อมาเลย เป็นความสำคัญของร้อยกอง สองจุดสอง น่ะก็จะพูดถึงความสำคัญของร้อยกอง ร้อยกองเนี่ยเป็นงานเขียนที่มีความยากครับ เพราะว่าปกติเนี่ยถ้าเรานึกถึงวรรณคดีเนี่ยเราก็จะมองเห็นเล่มหนาๆศัพท์ยากๆใช่ไหมที่ต้องใช้เวลาในการแปลเนี่ยเพื่อให้เราเข้าใจความหมายเนี่ยหลายวัน เข้าใจเรื่องราวของเรื่องนั้น หรืออาจจะนึกถึงบทกวีแสนไพเราะที่ได้รับรางวัลมากมายนะครับ ในที่สุดก็เห็นภาพของร้อยกองว่าเป็นงานเขียนที่มีความยากนะ ห่างไกลจากชีวิตประจำวัน แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยร้อยกองเป็นงานเขียนที่อยู่ใกล้ชิดกับเรามากๆเลย ยิ่งคนไทยนะยิ่งใกล้ชิด เพราะว่าคนไทยเนี่ยเป็นคนเจ้าบทเจ้ากลอนใช่ไหม พูดอะไรก็ต้องมีการสัมผัสคล้องจองนะ ซึ่งร้อยกองเนี่ยจะแทรกซึมอยู่ในงานหลายระดับมากเลยนะครับ เช่นบทเพลงของนักเรียนอนุบาลครับ อย่างเช่นเพลงร้องเล่นเพลงช้างนะครับ ก็จะขึ้นช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าอย่างเงี้ย ก็จะเป็นการสัมผัสจับคล้องจองกันอย่างนี้ครับ หรือการละเล่นของเด็กไทยนะ จำจี้มะเขือเปาะแปะกระท้อนหน้าแว่นพายเรือออกแอนอย่างเงี้ยจำจี้ก็เป็นการสัมผัสเหมือนกันสัมผัสอักษรนะครับ เรามาดูหัวข้อถัดไปกันเลยดีกว่า ยังอยู่ในคุณค่าและความสำคัญของร้อยกองนะ สองจุดสาม คุณค่าของร้อยกองที่มีต่อผู้อ่าน เมื่อกี้ผู้แต่งไปแล้ว แล้วก็มาความสำคัญ คราวนี้มาตอบผู้อ่านกันบ้าง ก็จะมีความเพลิดเพลินนะ ความเพลิดเพลินเพลิดเพลินยังไง ก็คือ มนุษย์ทุกคนเนี่ย เจอปัญหามากมายในแต่ละวันนะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยนิยมอ่านหนังสือเพื่อผ่อนคลาย แต่สมัยนี้ก็คงจะเป็นพวก YouTube หรือ TikTok อย่างเงี้ยใช่ไหม แต่ เราจะพูดถึงเกี่ยวกับงานบทร้อยกรองหรืองานประพันธ์ละกัน เป็นงานที่งดงามด้วยศิลปะ ย่อมพาผู้อ่านน่ะเข้าไปสู่บรรยากาศที่รู้สึกสงบ รู้สึกแบบว่า รื่นรมด้วยธรรมชาตินะครับ ยิ่งเราอ่านท่ามกลาง ต้นไม้ที่เราปลูกในบ้านอย่างเนี้ย ฝูงสัตว์ หรือ เสียงนกอะไรอย่างเนี้ย บรรยากาศพวกนั้นนะครับ จะพาให้เราเนี่ยรู้สึกแบบว่านี่แหละคือ ความสงบที่ฉันตามหา นี่ก็คือความเพลิดเพลินในแบบของผู้อ่านนะครับ ยิ่งผสมโรงกับบรรยากาศหรือเนื้อหาที่เรากำลังอ่านในตอนนั้นด้วย ก็จะมีส่งผลต่อความรู้สึกของผู้อ่านอย่างเราด้วยนะครับ ต่อมา อย่างที่สองให้แง่คิดแก่ผู้อ่าน บางครั้งเนี่ยผู้เขียนเนี่ยก็แทรกแนวคิดไว้ในบทร้อยกรองเยอะแยะมากมายนะครับ ให้ผู้อ่านน่ะ ได้ยกระดับจิตใจให้สูงขึ้น มาที่อย่างที่สามก็คือ เพื่อความซาบซึ้งสะเทือนอารมณ์ จะซาบซึ้งยังไง ร้อยกรองบางบทนะครับ สร้างความลึกซึ้งในทุกอารมณ์ทุกถ้อยคำเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกโกรธ แค้น เศร้า เหงา รัก คิดถึง เป็นต้นครับ มาที่อย่างสุดท้ายกันเลยนะครับ อย่างที่สี่เพื่อให้เกิดจินตนาการ อย่างนี้ จินตนาการที่ได้จากการอ่านของผู้อ่าน บทร้อยกรองเนี่ย บางบทวาดภาพสวยงาม คือเขาไม่ได้วาดภาพนะ แต่ว่าเขาเนี่ยเขียนเป็นใช้ตัวอักษรนั่นแหละ แต่วาดภาพสวยงามมาก ด้วยถ้อยคำอันไพเราะสละสลวย และมีความหมายเด่นชัด ทำให้ผู้อ่านอย่างเราเนี่ยเกิดจินตนาการได้อย่างแจ่มแจ้งนะครับ นี่ก็คือ คุณค่าร้อยกรองที่มีต่อผู้อ่านนั่นเอง มาที่หัวข้อ สองจุดสี่ คุณค่าของร้อยกรองที่มีต่อสังคม ร้อยกรองเนี่ย เป็นยังไงเราก็รู้ความหมายมาแล้ว ร้อยกรองที่ดีย่อมเป็นสมบัติของชาติ จัดได้ว่าเป็นสมบัติของสังคมส่วนรวม ที่สะท้อนให้เห็นถึงค่านิยม ความคิด ความเชื่อ ขนบธรรมเนียมประเพณี ภาษาและวัฒนธรรม วรรณคดีไทยเนี่ยหลายเรื่องนะครับ มี คุณค่าต่อประเทศชาติและสังคมเป็นอย่างมาก เช่นเรื่องรามเกียรติ์ อิเหนา ขุนช้าง ขุนแผน วรรณคดีพวกนี้ สะท้อนชีวิตความเป็นอยู่ สภาพสังคมไทยในอดีตจนถึงปัจจุบันได้เป็นอย่างดีเลยครับ หลังจากที่เรานะครับได้รู้ถึงความหมายของร้อยกองไปแล้ว แล้วก็คุณค่าและความสำคัญของร้อยกองไปแล้วนะครับ ทั้งสี่หัวข้อที่ผ่านมา มาที่หัวข้อสุดท้ายของบทนี้นะครับ ก็คือ ประเภทของร้อยกอง ร้อยกองเนี่ยแบ่งออกเป็นห้าประเภทด้วยกันเดี๋ยวเราไปดูกันเลย มาที่ร้อยกองประเภทแรกก็คือ โคลง นะครับ โคลงเนี่ยเป็นร้อยกองที่มีความเก่าแก่ นะ อ่ะ มีความเก่าแก่ มีความเก่าแก่นะครับ นะ พบว่ามีการประพันธ์โคลงมาแล้วตั้งแต่สมัยอยุธยาเลย ลักษณะเด่นของโคลงคือมีการจำกัดจำนวนคำ สัมผัสและคำเอกคำโทครับ อย่างโคลงสี่สุภาพอย่างนี้เราก็จะรู้ว่ามีเอกเจ็ดโทสี่ นะ มาที่ ร้อยกองประเภทที่สองกันเลยที่เราจะนำเสนอนะครับ ก็คือฉัน ฉันเนี่ยเป็นร้อยกองที่ได้รับมาจากอินเดียเลยนะ รูปแบบการประพันธ์มีการกำหนดคำครุระหุนะ อันนี้คือสิ่งที่แตกต่างจากตัวอื่นเลย เมื่อ ไทยเราเนี่ยรับมานะครับ ก็จะมาปรับปรุงเลือกเฉพาะอันที่มันสามารถใช้กับภาษาไทยหรือบรรจุคำมาไทยเนี่ยลงไปในนั้นได้นะครับ มีลักษณะบังคับสัมผัสเพิ่มขึ้น ซึ่งแต่เดิมเนี่ย มันไม่มี แต่พอเอามาเป็นของฉันของไทยเนี่ยก็จะเพิ่มตรงนี้ไปนะครับ ฉันเป็นร้อยกองที่มีประเภทย่อยมากมายครับ ประมาณหนึ่งร้อยแปดชนิดด้วยกัน มาดูร้อยกองประเภทที่สามครับ ก็คือ กาบ กาบเนี่ยเป็นร้อยกองที่ปรากฏ ครั้งแรกในมหาชาติคำหลวงตัวนี้เลย สมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ตำราการเขียนกาบในสมัยนั้นนะมีหลายเล่ม เช่น กาบสารวิลาสินีครับ และก็กาบคันทะ แต่กาบที่เป็นที่นิยมประพันธ์กันคือกาบยานีสิบเอ็ด นะ กาบฉบังสิบหก กาบสุรางคนางยี่สิบแปด กาบพวกนี้จะเป็นกาบที่เราคุ้นหูกัน สามชนิดนี้นะครับ นะ กาบมีลักษณะคล้ายฉันนะครับ แต่ไม่บังคับคำครุระหุ มาดูร้อยกองประเภทที่สี่ครับ เป็นร้อยกองที่คุ้นเคยและรู้จักมากที่สุด ในสมัยรัตนโกสินทร์เลย รู้จักมาก คุ้นเคยและรู้จักมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นับตั้งแต่สมัยสมเด็จพระพุทธเลิศราชนภาลัยนะครับ นะ เป็นต้นมาเนี่ย เราเนี่ยจะพบว่ามีการใช้คำว่ากร นะ แทนความหมายครอบคลุมร้อยกรองประเภทอื่นๆ ใครเคยใช้อย่าลืมมาสารภาพกันใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ เราจะเรียกกรเป็นฉันกรเป็นทุกอย่างเลย ก็ไม่ผิดนะ อันนี้คือมีอยู่จริงนะที่เราเคยบอกกันมา ว่าเรียกแทนได้ครับไม่ได้ผิด แต่ถ้าจะเรียกถูกต้องก็ดี เพราะว่าบางคนคิดว่าคำประพันธ์ในภาษาไทยเนี่ยมีแต่กรอย่างเดียวก็มีนะครับ แต่ที่จริงมีถึงห้าชนิดด้วยกันที่เป็นร้อยกรองในภาษาไทย แล้วก็คุณนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์เนี่ยกล่าวถึงลักษณะเด่นของกลว่ากลเอาจังหวะเป็นหลัก เอาเสียงเป็นรอง มาดูที่ร้อยกรองประเภทสุดท้ายครับ ประเภทที่ห้าคือร่าย ร่ายเนี่ยเป็นร้อยกรองโบราณนะ มีลักษณะสัมผัสระหว่างวรรคร่ายบางประเภทเนี่ยเช่นร่ายยาวเนี่ยซึ่งไม่กำหนดจำนวนคำไว้แน่ชัดเนี่ยก็จะอยู่ในนี้นะครับ ซึ่งร่ายแล้วก็จะพบในเรื่องที่เรากำลังจะนำเสนอก็คือ มหาเวสสันดรชาดกนะ มาดูสรุปบทที่หนึ่งของหนังสือเล่มนี้กันดีกว่าครับว่าเราว่าเขาเนี่ยสรุปไว้ว่ายังไง เขาสรุปไว้ว่าร้อยกรองเนี่ยถือเป็นภูมิปัญญาทางภาษาที่มีความสำคัญและมีคุณค่ามากเลย แสดงให้เห็นถึงลักษณะนิสัยโดยเฉพาะคนไทยเป็นเจ้าบทเจ้ากลอนเนี่ยมีอารมณ์สุนทรีต่อสิ่งที่มากระทบอารมณ์ของเราตลอดความรู้สึกอย่างนี้และอารมณ์พวกนี้ถ่ายทอดออกมาเป็นร้อยกรองในรูปแบบต่างๆที่เราพูดไปเมื่อกี้ที่เราพูดไปเมื่อกี้นะครับก็จะมีโค้งฉันกับกลอนร่ายที่สามารถสื่อความหมายได้ลึกซึ้งและมีความถึงพร้อมในด้านวรรณศิลป์ครับนี่ก็คือบทสรุปของความรู้เบื้องต้นทางการประพันธ์นะครับถ้าอยากรู้เรื่องอื่นต่อนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย